อ่าทักทายทักใจนะครับอ่าวันนี้มาบอกอาการวอดดับนะครับกับอ่าขี่ไปตดไปขี่ไปตดไปเป็นไงขี่ไปตดไปคือ อ่าเวลาขี่อะครับรถมันจะคาย อ่าคายเขาเรียกอะไรคายเสียงออกมาเขาเรียกว่าเผาไหม้ไม่หมดพอเผาไหม้ไม่หมดเนี่ยรถมันก็จะตดตดก็คือมันจะดังแบบปอกปอกปอกปักอะไรเงี้ยนี่คือเสียงของรถตดนะครับ รถตดอ่า มันจะแจ้งอะไรกับตัวเรานะครับ ก็คือแสดงว่ามันเริ่มติดขัดแล้วเหมือนคนไอไม่สบายครับอ่ามันก็จะแบบเฮ้ยเครื่องสกปรกอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือจริง ๆแล้ว เคยพูดไปหลายรอบเรื่องการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องเนี่ยคือทำให้เครื่องเนี่ยหล่อลื่นนะครับทำให้เครื่องลื่นนะครับ ใช้งานได้นาน แล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายเกี่ยวกับเรื่องเกียร์นะครับทำให้เกียร์ลื่นทำให้เกียร์ใช้งานได้ปกตินะครับ จริงๆเปลี่ยนคนละรอบก็ได้แต่ว่าผมอยากให้เปลี่ยนรอบเดียวกันดีกว่ามันจำง่ายบางบางคนไม่ได้จำนะมันก็ไม่ได้เปลี่ยนเลยกรองน้ำมันทำไมต้องเปลี่ยนกรองน้ำมันเนี่ย ถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ยเศษพวกสิ่งสกปรกหรือว่าการเผาไหม้ในเครื่องยนต์นะครับพวกเศษเหล็กเศษเครื่องเศษอะไรเงี้ยที่มันเสียดสีกันอยู่ข้างในเนี่ยมันจะมากองอยู่ในกรองน้ำมันตัวนี้ครับก็คือถ้าเราไม่เปลี่ยนมันก็จะ